สวัสดีครับทุกคนผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม Trust Me I'm a Superhero ก็สำหรับเกมนี้นะครับ ตามชื่อเลยเชื่อฉันเถอะว่าฉันเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงนะครับ ในเกมเราก็จะมาผลัดกันนะครับ เป็นคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายแล้วก็ต้องการช่วยเหลือจากซูเปอร์ฮีโร่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องมาออกไอเดียว่าการเป็นซูเปอร์ฮีโร่และใช้พลังให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นเป็นยังไงนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันได้เลยสำหรับเกมนี้นะครับเหมาะสำหรับอายุ แปด ขวบขึ้นไปนะครับเล่นตั้งแต่ สามถึงแปด คนนะ สอง คนเล่นไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็เขาบอกว่า สอง minute to learn นะครับ แล้วก็ สิบห้า minute to play นะ มันก็ easy มากนะครับ กล่องนี้เป็น first edition ด้วยนะ ความ unique ของกล่องนี้คือเวลามันเปิดออกมาใช่ไหมครับ มันจะเปิดแนวข้างนะครับ นี่นะครับเขาก็จะเปิดกล่องออกมาปั๊บก็จะมีตัวของฮีโร่นะที่มีการดีไซน์ไว้ในเกมนี้นะครับฮีโร่ชนิดต่างๆนะแต่เราจะมาดูกันนะครับกฎการเล่นเนี่ย rules book ของเกมเนี่ยครับก็จะมีแค่การ์ดใบเดียวนะสองหน้านะครับ ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วนะครับ เขาบอกว่ามาถึงเนี่ยเราก็จะต้องเลือกอันนี้นะครับ citizen choose call for help นะครับ คือสมมุติว่าเราเล่นกัน สาม คนใช่ไหมในเกมนี้เนี่ยคนหนึ่งจะต้องเป็นเหมือนกับพลเมืองที่กำลังประสบปัญหาอยู่ และต้องการให้ฮีโร่มาช่วยนะครับ เขาก็จะต้องจั่วนะครับ call for help นะสามใบนะครับ สมมุติว่าเราเล่นกัน สาม คนแล้วกันนะ แล้วก็ player คนนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็น call for help นะครับ ผมก็จั่วมา สาม ใบปุ๊บ ผมก็มาเลือกว่า เอ๊ะอยากเล่นสถานการณ์ไหนดีนะครับ อย่างเงี้ย help I'm late for my flight นะครับ ฉันกำลังจะตกเครื่องแล้วนะ ฉันต้องรีบไปขึ้นเครื่อง หรือว่าจะเอาแบบ help I'm late for work my alarm didn't go off นะครับ ก็คืออ่าเขาเขาตื่นสายนะ เพราะว่านาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ help someone gave your super rig a negative review online นะครับ ก็อารมณ์แบบว่าโดนรีวิว negative อะไรมาเนี่ย มันก็จะมีมุกของมันนะ เอาง่ายๆว่าเอาเดี๋ยวผมเลือกเป็นอย่างนี้แล้วกัน ผม help ช่วยด้วยนะ ผมกำลังตกเครื่องแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะวางนะ เดี๋ยวผมเลือกก่อนว่าผมจะเอาใบนี้ใช่ไหมแต่ผมยังไม่เล่นก่อนนะครับ ทุกคนเนี่ยที่อีก สอง คนนะครับ สมมติเราเล่นกัน สาม คนใช่ไหมเขาต้องจั่วการ์ดซูเปอร์อ่าการ์ดซูเปอร์นะครับซูเปอร์ฮีโร่ไป ห้า ใบ แล้วก็ power ไปด้วย ห้า ใบนะครับ เอาไปคู่กัน ซึ่งอันนี้ผมหยิบแบบคร่าวๆไปแล้วกัน แล้วเขาก็ต้องไปเลือกนะครับว่าเขาว่าเนี่ยอยากจะเล่นซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนและ power ตัวไหนนะครับอ่าอย่างเช่นคนนี้เขาอาจจะแบบคือมันมันเดาอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสถานการณ์คืออะไรนะครับ อาจจะแบบเนี้ย <laughs> submersible นะครับ super หรือว่าจะเอาเป็นคนนี้ดี sudden super นะครับ steam power super หรือแม้แต่ warp super นะครับ และสุดท้ายก็คือเป็น wish super นะเขาอาจจะเลือก warp ก็ได้นะ ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้ warp แล้วก็พลังนะครับ พลังเป็นพลังสายลม พลังวิสาทพลังแบบ warp ได้แปลงร่างได้นะ เอาเอาแส้ไปแล้วกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำไม <laughs> นะ อันนี้คือคนแรกนะเขาก็เลือกลงมาแล้วนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะ ก็เลือกเลือกพลังเหมือนกัน พลังเลเซอร์แล้วกัน อ่า เป็นเป็นเลเซอร์ซูเปอร์ นะครับเลเซอร์ซูเปอร์ที่สามารถมี time power นะครับ time control ได้อะไรประมาณนั้น พอเราเลือกมาปุ๊บ ก็อยู่ที่คนตั้งโจทย์นะครับว่าเขาอยากจะให้ช่วยอะไรนะเขาบอกว่า อ่ะ ฉัน ฉันเนี่ยกำลังจะไปขึ้นเครื่องสาย เพราะฉะนั้นอีกสองคนเนี่ยก็ต้องแต่งเรื่องครับ ว่าฉันเป็นฮีโร่ตัวนี้และฉันมีพลังนี้จะทำยังไงดี เขาก็จะบอกว่า นี่ไง คือฉันเนี่ยมี warp power นะ ฉันก็จะพาเธอ warp ไปที่เครื่องบินได้นะ ส่วนวิปเนี่ยฉันก็ไม่ทำอะไรหรอก เอาไว้ฟาดคนที่มาขวางทางเธอ อะไรประมาณนั้นก็แต่งเรื่องกันไปเฮฮา ส่วนคนนี้ก็อาจจะบอกว่า เนี่ยฉันเป็น laser power นะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเลเซอร์ ไม่รู้จะเลเซอร์ไปทำไมเหมือนกัน แต่ฉันก็บอกว่าฉันหยุดเวลาได้ เอางี้แล้วกันนะ หยุดเวลาได้แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยไปขึ้นเครื่องได้ทัน อ่า ก็ต้องอยู่ที่คนนี้นะครับว่าเขาบอกว่า อ่ะ ใครที่ฟัง make sense มากกว่าหรือฮามากกว่า หรือว่าถูกจริตมากกว่า ก็ชนะไปนะครับ ในรอบนั้นก็ให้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 การ์ดคะแนนไปนะครับคราวนี้เป็นคะแนนก็ได้ ทีนี้ เขาเราก็จะเล่นนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เราเลือกเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือกว่าเราจะเอาใครเป็น winner นะ แล้วก็ อ่าเอาไปเสร็จเนี่ยก็เอาเอาใบนี้ไปนะครับเป็น victory point นะ แล้วก็เริ่มเล่นรอบต่อไปนะครับ เขาบอกว่าใครที่ได้สาม victory point ก่อนก็เป็นผู้ชนะนะครับ แต่จริงๆมันก็ อ่ามันก็แล้วแต่เราแหละว่าเราอยากเล่นกันเยอะแค่ไหนนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเล่นกันจบแล้วเนี่ย เราจะต้องเรียกคนที่ชนะว่า Captain Awesome all the time นะครับ แปลว่า until we play it again นะครับ ก็จนกว่าจะเล่นรอบหน้านะ ก็เรียก Captain Awesome ไปตลอดเลยนะครับ แล้วก็มันมีอีกกฎหนึ่งที่น่าสนใจนะของเกมนี้คือสมมุติว่าเราเล่นกันหลายคนใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเราเล่นกัน สาม คนใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่นกันอ่ะห้าคนเลยเนี่ย เราอาจจะมีคนนี้ที่เป็นแบบ super power ตัวนี้นะ เป็น Justice Super ที่มีพลังอ่า Entangle Power นะครับ หรือแม้แต่อีกคนนึง นะครับที่เป็น Kawaii Kawaii Super ที่มีพลังเป็น Sweat Power นะครับ เหงื่อแตกตลอดเวลาแต่ว่าเป็นคนน่ารัก Kawaii นะ ทีนี้เนี่ยการ์ดบางใบเนี่ยครับ Call for Help เนี่ยมันจะมี คำ อ่าบอกอยู่ข้างล่างนะครับว่า มันต้องการให้ฮีโร่เนี่ยรวมพลังกัน อย่างเช่นใบนี้เป็นต้นนะครับ ใบนี้เนี่ยเขาบอกว่า help the annual World Super Villain Conference is taking place next door นะครับ บอกว่า มันมีการประชุมการประชุม <laughs> การประชุมประจำปีนะครับของพวกเหล่าวายร้ายนะ conference เนี่ยอยู่ข้างๆบ้านฉันนะครับเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยข้างล่างก็จะเขียนว่า all in super squad card นะครับ แปลว่า ฮีโร่ทั้งหมดของทุกคนเนี่ยจะต้องมาเหมือนกับว่าอ่า Avenger นะครับ เหมือนกับ Justice League ที่จะต้องมารวมพลังกันนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย all heroes must describe how they work as a team to solve this problem. The winner is the hero the citizen believes is best suited to leading the squad นะครับ ก็ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมาอ่าให้ความร่วมมือนะครับว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ คุณต้องการอะไรคุณโจโจ้ อ่าเนี่ยเราก็ต้องมา อธิบายนะครับว่าเดี๋ยวเราจะใช้พลังอย่างนี้นะ เดี๋ยวฉันจะวาร์ปไปที่บ้านหลังนั้นนะ แล้วก็คนนี้ก็จะบอกว่าแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนแบบว่าจับทุกคนมัดไว้เอง แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มันกำลังจะหนีไปเนี่ย ฉันจะใช้ความน่ารักของฉันนะ แล้วก็ใช้ความเหงื่อตกของฉันหยุดเขาไว้นะ แล้วก็หยุดเวลาด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็แต่งเรื่องกันไปครับ สี่ห้า คนเนี่ยแต่งเรื่องกันไป แล้วก็อยู่ที่เราเองอยู่ดีว่าเราจะเลือกใครเป็นผู้ชนะนะครับ แต่มันจะไม่ใช่แบบเดี่ยวๆแล้วไง คือทุกคนจะต้องแต่งแต่งเรื่องกันด้วยนะ แล้วก็คนนี้ก็ต้องเป็นคนบอกว่า เอ้ย อืม ฉันว่าถ้าพลังตามนี้ฉันว่าเธอน่าจะเป็นหัวหน้าในรอบนี้นะ ก็เอาคะแนนไปแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเกมปาร์ตี้แหละ มันทุกอย่างมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์แบบ fix อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าก็เล่นกันชิวๆนะ พอเล่นเสร็จแล้วก็จั่วเอยพอเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมก็ตัวจั่วกลับให้มันมีครบ ห้า ใบในมือด้วยนะครับ คนที่เป็น Active Player ก็วนต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้ Super Villain มาบุกแล้วนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับของวิธีการเล่นเกมนี้นะเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะครับเหมาะกับการการเล่นในปาร์ตี้หรือว่าในวงแอลกอฮอล์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้ายิ่งยิ่งกลุ่มก็ยิ่งสนุกนะครับ ใครเคยเล่นเกมนี้แล้วหรือว่าชอบเกมนี้นะครับ จริงๆมันเป็นเกมแบบว่าขายในออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ แต่ว่าก็มันก็สั่งซื้อได้แหละนะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องเราไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราหน่อยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะ แล้วก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน